ไหนกอดพี่ลีไงรักพี่ลีไง
อ้ามา
ไหนใช่ไหมรักพี่ลีไง
เทล
จ๋า
เข้าไปในโทรศัพท์มา
จ๋า
ไม่ใช่ลีดู
อ๋อเออ
เออ เอ้ยเดี๋ยวลีดู
เออ
กอดแรงจัง
กอดแรง น้องรักเยอะเด็รักมากก็กอดมากอืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวแพะเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟเอ้ยเอารถขึ้นมาไอ้ยาลีต่อย เอามา
ใช่ไหม เนี่ยแย่งของพี่เขาไหมอ่ะ เอาไปคืนพี่เขาเลย เร็ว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 ไปคืนพี่เขาเลยเนี่ยรถพี่เขาไม่มีหัวแล้วน่ะ
ถ้าเราไม่มีผัวคนจะนั่งยังไง
เออ มีเนี่ยเอาอันอื่นเนี่ยพี่ดีแต่มีอันเยอะแยะน่ะเห็นไหม
เฮ้ย นี่ไงวางแล้ว
<laughs>
ไปแม่เลย
เออ
นี่แน่
จะแม็กคันไหน
นั่นไงสายไหมคันนู้นนั่นไงสายไหมยังไม่ได้ต่อ
เอาไม่เอา ไม่เอา ของเจ๊ใหม่รถคันไหน
no no no
ไหนยิ้มตาหวานยังไง
นี่ของสายไหมรถคันนี้
โอ้เจ็บ อืม
ไม่มีล้อ
ไม่มีล้อเออ
รถอะไรก็ไม่รู้ รถอะไรวะ
เออเจ๊ใหม่รถอะไรอ่ะ
รถอะไรก็ไม่รู้ อะไรจำไม่ได้
ไหนตาหวานยังไง ใช่ไหมตาหวานยังไงจ๊ะ ยังไงทำยังไง อือหือหรืออย่างเดียวคนเนี้ย คนเนี้ยหรืออย่างเดียวอ่ะเห็นไหมน่ะ ดูพี่ลีก็ต่อน่ะเราไม่มีกับเขาอ่ะ
อันเนี้ย พี่เคล
นะ
ไอ้นี่ไอ้อันนี้มีลูกบอลอยู่นี่
เออ
ลูกบอลอยู่เล่นยังได้อยู่ ตาดี พี่เคลตรงนี้มันมีล็อกมือเวลาปลดก็จะมีเพลง
จ๋า มีเพลงอะไร เอาไว้น้องตอนเล็กๆตอนเขาหัดเดินไง
ใช่
แต่นี่น้องสายใหม่เขาเดินเก่งแล้ว หรือแล้วเดี๋ยวนี้ ซ่อมแล้วอืม
พี่เคล
จ๋า
สายไหมเดินเก่งแต่สายไหมมันเหยียบอะไรนู่นนี่ลื่นเลยลื่นล้ม
เออ แต่น้องยังไม่แข็งยังล้มอยู่
พี่เคล
จ๋า
ตอนตอนที่เฮลิคอปเตอร์มาสายไหมมันกลัวเฮลิคอปเตอร์สายไหมมันคิดว่าเป็นเสียงอะไรสายไหมมันกลัว
เออ กลัวละโอ้โห
กลัวเสียงเฮลิคอปเตอร์เลย
กลัวเปล่า ใช่ไหมกลัวเปล่าไม่กลัว
อ้าวแล้วกี้ทำ
ไหนรถอะไรน่ะรถอะไรน่ะพี่ลีรถอะไรน่ะ
รถน้ำมันไง
นั่น
ก็
แล้วใส่ใหม่เอาใส่ใหม่รถอะไร
ไม่ใช่รถอันนี้มันแมว
แมว
<laughs> คิว
จ๋า
เดี๋ยวขอหาพ่วงรถก่อน
หาพ่วงเหรออยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไหมทิ้งไว้ไหนอ่ะ
หาก่อนอันนี้มันพ่วงใหญ่เกี่ยวไม่ได้ พ่วงอันนี้มันเล็กเนี่ย เนี่ยต้องมีพ่วงเกี่ยวอยู่ข้างหลัง พี่เคล
จ๋า
พ่วงยังมีอยู่หลายอันเลย
มีไหม เออหือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเบาๆหน่อยดิเดี๋ยวก็ล้ม
อืม
เดี๋ยวก็ล้ม พี่คิวเนี่ยอันนี้มันต่อไม่ได้
เอาคนละอันกัน
ใช่
โอ้ยเจเจออกมาแล้วแต่ไหมเจออกมาแล้ว
ไหน ว้าย
ไอไปเก็บหรือไอเคไปเก็บ
พี่คิวในเนี่ยอยู่กับตัวละเท
จ๋า
ต้องแกตัวนี้หน่อย
อืม นี
เด็กตัวเบลเริ่มเลย
่
จับ ตาแดงด้วย
ตาแดงหืม
พี่เคล
จ๋า
อะไรหยิบมามันหนัก
เออ ไหนเคไงไอเคอ่ะอือหือ
พี่เคล
อือหือจ๋า ไหนเคทำไง ไหน
เคล
จ๋า
ไอ้เคมันอยู่เลยนะลงขึ้นโบกได้
อืม
ไม่มีขา ไอ้เคลไอ้เคมันว่ายน้ำแล้วมันขึ้นบนโบกได้นะ
จ๋า
มีขา
อืม
ขึ้นบนโบกได
ไหนลอ้งไป
อยู่บนโบกแล้วก็นำ
ไหน้ครับตาหวานยังไง ตาหวานยังไง
เอ๊ะไอ้เคล
เอ๊ะ จ๋า
บ๊ายบายก่อน